เมียมึงนี่ใกล้ๆก็ได้เหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทะลึ่งใหญ่เลยมึงเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
อุ๊ย
ไม่ไหวอ่ะ
มาแล้ว
ไอ้ขุนมาแล้วเหรอไหนอะ
เปล่าอ้วกปูอะมาแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับคุยกันต่อ ก็เป็นต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด อี พี ที่ สิบเอ็ด จากการเดาตัวอย่างของเราไปในครั้งที่แล้ว แล้วเราได้ชม อี พี เต็มๆกันไปแล้วนะครับ บางอย่างที่เราเดาไว้ก็ถูกเพงเลยล่ะครับ แต่บางอย่างก็คาดเคลื่อนไปเยอะเลยละฮะ ก่อนไปพูดคุยกันต่อ รบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนั่นแหละครับ มันมีอยู่สองฉาก คือฉากที่พี่อู๊ดเมา และฉากที่น้องขุนหายไปครับ โอเคครับ ไปเริ่มที่ฉากน้องขุนหายไปกันเลยแล้วกันนะครับ เหมือนในตัวอย่างเลยละครับ พี่ยม พี่วอก พี่เป็นต่อ มาพบกันที่บางบา ก็คงจะชวนกันมากินเหล้านั่นแหละครับ ซึ่งตอนนั้นเจมินยังไม่ได้มาที่บางบานะครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น น้องปู เพื่อนๆจำน้องปูได้ไหมครับ เธอเคยเป็นคู่นอนของพี่ยม ชั่วครั้งชั่วคราวนั่นแหละครับ แต่ไอ้ที่ว่าชั่วครั้งชั่วคราว กลับกลายเป็นสร้างชีวิตน้อยๆขึ้นมาหนึ่งชีวิตครับ นั่นคือน้องขุนนั่นเอง ซึ่งณตอนนั้นพี่ยมคบอยู่กับน้องปู เป็นช่วงที่เจมินบอกเลิกพี่ยมไปแล้วครับ เวลาก็ผ่านเนิ่นนานไปแล้วล่ะ จนน้องขุนโตแล้วครับ แล้วน้องปูจึงตัดสินใจบอกกับพี่ยมว่านั่นคือลูกพี่ยมครับ เพื่อให้พี่ยมส่งเงินค่าเลี้ยงดูนั่นเองครับ แล้วก็มีหลายครั้งนะครับที่พี่ยมต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง เพราะว่าน้องปูเป็นสายปาร์ตี้ครับ เธอชอบกินเหล้า ชอบเมา ชอบสนุก ชอบเที่ยวครับ ซึ่งแน่นอน เธอไม่สะดวกที่จะเอาลูกของตัวเองไปด้วย ตั้งแต่นั้นมาพี่ยมก็พยายามปิดบังเจมิ้นมาโดยตลอด เอาล่ะครับ พูดที่มาที่ไปให้เพื่อนๆทราบก่อนนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะไม่ได้ดูตอนเก่าๆครับ น้องปู เธอเข้ามาที่บางบาด้วยอาการเมาแอะเมาแอนเลยล่ะครับ เธอบอกกับพี่ยมว่าน้องขุนหายไปครับ และนั่นเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดในฉากนี้ครับ ทำให้พี่วอก พี่ต่อ หรือแม้กระทั่งพี่ยมต้องออกไปตามหาน้องขุนที่ปั๊มน้ำมันที่น้องปูทำน้องขุนหายนั่นแหละครับ และก็สวยสวยสวยจริงๆครับ เจมินก็ดันไปฉี่ที่ปั๊มนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไง เพื่อนๆไปติดตามดูในแพลตฟอร์ม ไอ ชี อี นะครับ ในฉากนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ครับ อย่างแรกเลย พอพี่ยมกลับมา ความฮาก็บังเกิดครับ ก็อย่างว่าล่ะครับ พี่ยมเนี่ยเป็นตัวฮาของซิทคอมเรื่องนี้เลยล่ะครับ ขาดพี่ยมไปเรื่องนี้คงจืดแน่นอนครับ ที่ผ่านมาเห็นพี่ยมหายไปหลายครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากบอกไปกับผู้กำกับด้วยนะครับ อย่าให้พี่ยมหายไปบ่อยนักนะ เดี๋ยวเลิกดูเอานะ <laughs> ถัดมาครับ คือน้องปูอดีตเมียของพี่ยมเนี่ยครับ เธอแสดงเป็นคนขี้เมาได้ดีมากเลยล่ะครับ และมีหลายจังหวะเลยนะครับ ที่เธอส่งมุกไปส่งมุกมาอย่างฮาเลยล่ะครับ อีกทั้งยังมีเสน่ห์ในตัวเองเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ นี่ยังไม่นับหน้าตาหรือรูปร่างที่ดูสวยงามของเธอนะครับ เรียกว่าในซิทคอมเป็นต่อ อี พี นี้ เธอเฉิดฉายมากเลยล่ะครับ ช่วงนี้ดูพี่เป็นต่อเนี่ย หน้าตาดูโทรมๆไปนะครับ น่าจะเข้าทุ่งเข้านาเข้าไร่จนลืมดูแลตัวเองล่ะครับ ก็อย่างว่าล่ะครับ พอเราโตขึ้นแล้วความรับผิดชอบก็มากขึ้น ก็เลยลืมที่จะดูแลตัวเองไปล่ะครับ ยังไงพี่เป็นต่อก็ยังหล่อเหมือนเดิมครับ แต่ขอให้ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ และผมขอเดาทางยาวๆหน่อยนะครับ เรื่องราวความลับของน้องขุนที่เป็นลูกของพี่ยม ที่เจมินนั้นยังไม่รู้ ในอนาคตข้างหน้า พี่ยมอาจจะต้องบอกความจริงกับเจมินไปครับ สาเหตุเพราะว่าตอนนี้พี่ยมเริ่มรู้สึกแล้วว่า น้องปูที่เป็นแม่ของน้องขุนจริงๆเนี่ย เธอคงไม่อาจเลี้ยงลูกได้อย่างดีแน่นอน เพราะตัวเธอเองนั้นเป็นสายปาร์ตี้ ชอบกินเหล้าชอบเที่ยวชอบสนุก ซึ่งหากน้องขุนยังอยู่กับเธอ อาจทำให้เกิดอันตราย หรือได้รับอิทธิพลที่ไม่ดีจากเธอที่ชอบกินเหล้าเมาไม้นั่นแหละครับ แต่คิดๆไปแล้วพี่ยมที่เป็นพ่อที่แท้ทรูก็กินเหล้าทุกๆวันเลยล่ะครับ แถมมีร้านบางเบ้า แถมมีร้านบางบาอีกต่างหาก บางเบ้าอะไรเนี่ย ก็กลายเป็นหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความห่วงลูก ผมเชื่อว่าอนาคตต่อไปพี่ยมต้องเปิดตัวน้องขุนที่เป็นลูกของตัวเองกับเจมินแน่ๆครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าการเปิดตัวในครั้งนี้ อาจจะเกิดจากคนใกล้ตัวที่รู้เรื่องราวของพี่ยมมาก่อนแล้ว หลุดปากนั่นแหละครับ จนสุดท้ายพี่ยมก็ต้องสารภาพด้วยตัวเองนั่นแหละครับ และเพื่อนๆคิดว่าเจมินจะรับเรื่องราวเหล่านี้ได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าเจมินน่าจะโตเป็นผู้ใหญ่พอแล้ว ที่จะรับรู้เรื่องราวอะไรพวกนี้ได้แล้วล่ะครับ ตอนแรกเธออาจจะอึ้งๆบ้าง แต่เชื่อเถอะครับ เธอจะรับเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น เธอจะยอมรับน้องขุนเป็นลูกของเธอได้แน่นอนครับ เพราะดูจากตอนเก่าๆที่ผ่านมา เจมินเคยเจอน้องขุนมาก่อน แต่เธอไม่รู้ว่าเป็นลูกพี่ยมครับ เธอยังเอ็นดูและรักเด็กคนนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ส่วนอีกฉากหนึ่งเป็นฉากที่พี่อู๊ดเมา คือพี่อู๊ดเนี่ยเมามาที่มินิมาร์ทครับ ซึ่งที่นั่นมีพี่หมอน พี่ทิพย์พอใจ แล้วก็พี่ก๊อฟอยู่ที่นั่นครับทั้งหมดก็ได้ถามสาเหตุว่าพี่อู๊ดทำไมเมามาอย่างนี้สงสัยจะทะเลาะกับพี่น้ำมาซึ่งมันก็เป็นจริงแหละครับแต่การทะเลาะของพี่อู๊ดกับพี่ลูกน้ำเนี่ยเป็นเรื่องเบาไปเลยล่ะครับ เพราะว่าเรื่องที่พี่อู๊ดเล่าให้ฟังมันทำให้พอใจนั้นคิดถึงเรื่องราวเก่าๆของขั้นเทพ ที่เธอกับขั้นเทพเคยทะเลาะกันมานั่นแหละครับจนทำให้พอใจนั้นรู้สึกคิดถึงขั้นเทพขึ้นมาเลยล่ะครับและในฉากนี้ทำให้เรานั้นได้เห็นขั้นเทพกลับมาอยู่ในซิทคอมเป็นต่ออีกครั้งครับถึงแม้มันจะเป็นการเอาภาพเก่าๆมาฉายซ้ำแต่ก็ทำให้แฟนๆของซิทคอมเป็นต่อคิดถึงขั้นเทพขึ้นมาเลยล่ะครับบอกเลยว่าถ้าอยากให้เราดูซิทคอมเรื่องนี้ต่อไปแล้วแล้วก็กรุณาเอาขั้นเทพกลับมาบ้างก็ได้นะครับในรูปแบบความฝันบ้างหรือวิญญาณกลับมาบ้างหรือถ้าจะให้ดีนะครับสร้างตัวละครใหม่มาอีกตัวหนึ่งเลยเอาให้หน้าเหมือนขั้นเทพเลยล่ะครับมาชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดีไม่ต้องมาบ่อยหรอกครับรู้นะว่ามาบ่อยไม่ได้เอาแค่มาให้เราพอหายคิดถึงก็พอครับ แล้วฉากนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นฉากของพี่อู๊ดแต่แท้จริงแล้วมันกลายเป็นฉากของพอใจกับขั้นเทพมากกว่าครับที่เราเดาทางไว้ในแกะตัวอย่างก็ผิดทางเลยล่ะครับและมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งในช่วงท้ายของฉากนี้ก็คือพี่หมอนต้องไปรับน้องโจที่สนามบินครับนั่นหมายความว่าน้องโจได้สึกจากการเป็นพระแล้วล่ะครับงานนี้ความจิ้นระหว่างคนเฒ่ากับเด็กหนุ่มวัยกลัดมัน <laughs> ใช้คนเฒ่าเลยนะก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับเตรียมรอรับ damage ได้เลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงกับซิทคอมเป็นต่อใน อี พี ที่สิบเอ็ดนี้รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปรบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ